กินข้าวพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวกับครอบครัวเด้อค่ะเด้อ
ต้ม
ต้มหมู อันนี้ก็เป็นลาบหมูค่ะ ลาบหมู ผักจากสวนเนาะ อย่างแซ่บเลย อย่างแซ่บเลย
เนี่ยสัตว์
ข้าวกับครอบครัวค่ะ โอ้ แบบ
มีของแซ่บ สมผักกับหน่วย
เดี๋ยวเฮ็ดไปอีกแล้ว มาหันเป็น
มันก็แน่ๆ นะ สดมันน้ำ สมัยเด็กๆ เอาข้าวลงจานเพื่อกิน ปี 30 ปี
คนตะกี้เนาะ
สมผักหมด เดี๋ยวตอนนั้นเอาข้าวลงจานกินเดี๋ยว แล้วก่อนอยู่สารคามนะ เป็นหนุ่มน้อย เป็นหนุ่มน้อย เด็กน้อย อยู่ ป.6 เนี่ย จำบ่ผิด ในโบราณ คือมื้อกินคือเก่าหั่นล่ะ บ่ได้ลืมของคือเจ้าของ
แซ่บ
ๆ คือจะทำลาบหมูบ่ได้เฮ็ด ใครทำเนี่ย แซ่บเบอร์หรือแซ่บเบอร์หรือแซ่บเบอร์
แซ่บเบอร์ ลาบหมูติดมัน
นี่บอกแก้วไว้กินน้ำเด้อ คิดว่าบวชบ้า มักอยากกินก้อยเด็กก็ตาย ลูกหลานเรื่อง 6 ทุ่ม บวชอยู่ว่า คิดแต่เพราะในความเป็นบาป มันกรรมทุกประจักษ์หรอก แต่กินก้อยเด็ก ให้ลูกให้หลานมันไปซื้อให้ บวชตั้งแต่ 15 องค์ เวลานอน 6 ทุ่มเลย แต่ที่ทุ่ม 5 ทุ่มเลย คิดพวกอดีต
อร่อยมากเลยค่ะ
ผมเลยคิดว่าแจ่วบองแค่ลาบตัวนั้น คุย มีอยู่บ่บ้านเจ้าบ่คือว่ากินไป
โอ้ยบ่มีเลย
บ้านนั้นก็มีดิ อันนี้เนี่ยทุกคนอย่างกับบ้าน วัดอื่นบ่มีน่ะ บ่มีอะมันทุกคน คุณไปรักกินด้วยคุณศาลาลุ่มน้ำข้างวัด เห็นไว้เด้ทั้งศาลาหลวงปู่ไม่เห็นหาย
ผักคำใหญ่ๆใส่คำใหญ่
เห็นน้องลงขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมพอมาถึงข้าง มองใน เขาโชค แต่ตีมันก็มีนิ่มเด้ มีแต่ของควันเด้ หมายถึง บ่อยากเอ่ยชื่อบ้านอายคน
ๆมากินกับเอา <coughs> อะไรๆ กับลาบ
พัฒนาเลยครับ กินได้จะพักเดียวว่า พักประตูนี่ พักประตูนี่คือ เคยกินอยู่กับไข่ กับผักอะไร มันจะให้อยู่
โอ้ยเนาะ
ผักได้กินกับผักกระเดา ที่เขาว่าเนี่ยเขาเคยกินผักกระเดาบ่แม่น อันนี้ผักไข่ อันนี้ผักกระเดา
ผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บ
จะว่าลวก
แม่กินกับผักละซองเหมือนจิ บ่แม่นน่ะ
เขาว่าแล้วต้องนั่น ผักกระเดาอยู่นี่ ผักกระเดาอยู่นี่ผักกระเดาอยู่นี่ลาบอยู่นี่ อันที่บอกกันนั่นก็ว่าอัน ผักกระเดาเองก็เขาละซองก็แม่นล่ะผักกระเดาเองอัน ลาบเขาละซองอยู่นี่บ่ได้ยินเขาละซองเทียกับกินอยู่เขาน่ะกับเขาละซองนั่นน่ะ พากันนั่นเข้าใจผิดกันอยู่หั่นนะบอกกันอยู่หั่น ฟังอยู่หั่นเห็นนั่นมาหลายปีแล้วรู้ที่ว่า กินผักกระเดากับข้าวละซอง อันนี้ข้าวละซองอันนี้ลาบนะ งั้นก็สั่นอันนี้ข้าวละซองอันนี้ลาบ ฟังศัพท์ก็ถือซื่อหรอก เขาจะว่า ที่ไม่ได้ว่าหรอก แต่ว่าข้ามน้ำว่าต้องสิไปยากสิตายไป เลยบอกกล้า ยักษ์คนไหนพาว่าสารคามน้ำว่าต้อง บอกก็อยากกินแต่ว่าเพิ่นว่าสั่งขอเลยบ่กล้ากินดิ เพิ่นลิ้นเราให้ปั๊บ แล้วเดี๋ยวขอน้ำก็ว่าสารคามน้ำบ่ต้องก็ได้ตกมือขึ้น บางท่านก็ตามธรรมเนียมตัวว่าที่จริงก็อยากอยู่ในน้ำก็ได้
อืม
เพิ่นนึกด้วย เพิ่นไปสอหาอยู่เพิ่นได้บอกเพิ่นมันสารคามน้ำบ่ต้อง
อู้แซ่บ โอเค